สวัสดีครับ อยู่ผมนุรถไถมือสองครับวันนี้ พามาชม KUBOTA แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับรถสดๆเลยชั่วโมงน้อยๆอ่ะเป็นยังไงไปดูกันครับ อ่ะขออนุญาตจับจับกล้องเองนะครับคันนี้ อ่าผมพาพาไปซื้อนะครับรถคันนี้มาจากจังหวัดชุมพร รถปีหกสี่ครับปลายปีเลย เป็นตัวปัจจุบันที่ยังมีจำหน่ายอยู่ในบ้านเรานะครับยังไม่ตกรุ่นนะครับคันนี้ อ่ะผมพาเริ่มจากด้าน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 นี้ก่อนเลยละกันเป็นยางดันลอปนะครับ สิบสามจุดหก ยี่สิบหก ตัวนี้เป็นตัวฐานล้อขยับได้ อ่าลูกค้าเนี่ยคือเอาไปใช้งาน บนเขานะครับก็คือ ขยับล้อออกให้กว้างนะครับไม่ใช่รถนาครับรถเขานะครับนี่ ขยับล้อให้กว้างเพื่อที่จะ ลดการ คว่ำนะครับลูกค้าเขากลัวคว่ำก็เลย ขยับล้อออกให้กว้างนะครับ พามาชมด้านนี้ต่อ ชั่วโมงแท้นะครับ เห็นไหมฮะ ห้าสิบหกมาที่แรกห้าสิบหกเลย ห้าสิบหกจุดห้าชั่วโมง รถสวยๆเลยนะครับสีเดิมๆเดิมทุกจุดนะครับคันนี้นะฮะ สวยมากเบาะไม่มีขาดพื้นยางยัง อยู่ในสภาพสวยนะครับพื้นเบรกปุ่มเบรกปุ่มอะไรเงี้ยสวยมากคันนี้ ห้าสิบ เอส พี นะครับตัวนี้สามารถ ชาร์จแบต ที่รางเครื่องมือได้นะครับเป็นตัว เอส พี นะครับตัวปัจจุบัน แล้วก็เนี่ยพวก กองไฮดรอลิกก็ยังเป็นกองเดิมนะครับยังไม่ทันได้เปลี่ยนเลย สายแป๊บนี่ยังเงาเงาสี ยังเป็นสีโครเมียมสีชุบมาอยู่เลยนะครับบูทใบดัน สวยๆไม่มีคอนแน่นอนครับรถแค่ ใช้งานเอ่อเอาไปดันอันเนี้ยลูกค้าเขาเอาไปดันทางขึ้นไร่ แล้วก็จอดเลยตั้งแต่นั้น นี่ฮะไม่มีเปิดไม่เคยรั่วไม่เคยซึมนะครับไม่เคยเปิดเลย คันนี้เรายังมีการรับประกันเพิ่มให้อีกนะครับเพราะคันนี้ รถคันนี้สวยจริงๆส่วนด้านล้อหน้านี่ก็จะเป็นแปดขอบสิบแปดนะครับ เอ่อมีการขยับอ่ากลับนะครับกลับล้อให้มันดูกว้างนะครับ ถ้าเราจะให้เหมือนเดิมๆโรงงานก็คือเอาซ้ายไปขวาขวาไว้ซ้ายก็จบละ ส่วนด้านหลังก็ทำการ กลับที่จับหูท้ายครับตัวนี้มันพิเศษตรงนี้แหละ จับให้มันให้มันแคบลงได้ครับสามารถเลือกแคบเลือกกว้างได้ ตามใจเราต้องการเลย เดี๋ยวเปิดฝาเปิงไว้ปลดเปิดที่หลังนะครับคานใบดันอะไรพวกนี้นี่ยังอยู่ในสภาพ สีสันเดิมๆนะครับยังสวยสดงดงามอยู่เลย มีกาด อ่ากาดกันใบมีดมานะครับยังไม่มีรอยไปชนอะไรเลย ยังสวยอยู่เลยมี นิดนิดนึง นี่ครับ สีเดิมๆนะครับดูดิดูจากรอยการใช้งานครับมุมใบมีดยังคมๆอยู่สีปากใบดันยังไม่ถลอกเลยนะครับ ใช้น้อยมากๆคันนี้เดี๋ยวราคาผมบอกท้ายคลิปนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ สวยมากครับผมสีสันเดิมๆช่ำๆ แผ่นเพจแผ่นอะไรยังอยู่ครบอยู่นะครับ เห็นไหมฮะ แผ่นเพจจะมีอ่านี่ฮะ แผ่นนี้ ไม่เคยเปิดอีกเหมือนกันครับน็อต มาร์กเดิมยังอยู่ทุกจุดเลยนะครับรถ สวยแบบว่าสวยมากๆครับใหม่กว่านี้ก็ออกแบบออกศูนย์ออกมือหนึ่งละ นี่สติกเกอร์ยังอยู่นะครับ ยังอยู่นะฮะเป็น number num อ่า serial number ของรถที่ออกมาครับแผ่น คิว ซี อะไรยังอยู่หมดเลย พาชมด้านนี้ครับไม่มีสนิมเลยนะ แบบว่าไม่เคยลงนาด้วยนะครับไม่ไม่ลงนานะฮะ ไม่มีคราบนาคราบอะไรเลย นี่ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกัน คล้ายๆกันนะครับล้อกระทะก็เหมือนกัน อยากกลับให้แคบก็ได้ ไม่รู้จะติอะไรเลยครับไม่ไม่ได้รีวิวอะไรมากมายเลยคันนี้ นี่ สวยมาก สนใจลองมาดูชมตัวจริงได้ที่ตำบลลำนารายนะครับอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีเปิดฝาโปร่งรอเลย รถคันนี้ห้าสิบหกชั่วโมงแท้ๆนะครับ สังเกตจากคอเทเลอร์นะครับ คอเทเลอร์ไม่มีรอยลาก พี ที โอ ไม่เคยปั่นสักครั้งนะครับไม่เคยปั่นเลย ลูกค้าซื้อ ใบดันกับผานสี่ไปนะครับคันนี้เดิมที นี่ครับดูผานสี่เขาใช้งาน ดูรอยใช้งานของเขาครับ นี่ดูใบคัดท้าย นี่สียังไม่ถลอกเลยนะฮะ สวยมากๆครับผม ซื้อไปจระบียังไม่เคยอัดเลยด้วยซ้ำเนี่ยครับ เนี่ย ไม่เคยอัดเลยเพราะแกไม่ได้ใช้งาน เขาทำสวนนะครับเจ้านี้ นี่มาร์กเดิมอะไรอยู่ครบทุกจุดเลย อยากให้มาดูตัวจริงนะครับคันนี้สวยจริงๆบอกราคาไว้เลยคันนี้คันนี้ราคาผมเปิดไม่แพงนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท นี่ให้ดู รถปิดเล่มเรียบร้อยนะครับผมไปปิดเล่มให้แล้วรถ อ่าธันวา ออกธันวาหกสี่นะครับปลายปีเลย ภาษีเต็มป้ายทะเบียนชุมพรนะครับมาจากชุมพรคันนี้ รถใต้ครับป้ายสุระอ่ารถใต้ป้ายชุมพร นะครับสวยๆเลยเปิดฝาโปร่งเลย สวยมากครับ มาดูตัวจริงได้เลยห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท ด้านในก็ เดิมๆนะครับสวยดีไม่ได้ทำอะไรเลยคันนี้ แบตเตอรี่ก็ยังเป็นแบตเตอรี่เดิมติดตัวเลยนะครับ เพราะเจ้าของเขาบอกว่าเขาสตาร์ทไว้เรื่อยๆอยู่ ก็คือถึงไม่ได้ใช้งานแต่ก็ยังสตาร์ทเรื่อยๆนะครับ ดูแค่ปลายท่อครับผมนี่ เห็นไหมฮะถ้ารถใช้งานปลายท่อจะต้องไม่อย่างนี้แน่นอน เห็นไหมฮะ ทางเรารับประกันเพิ่มให้อีกนะครับให้ลูกค้ามั่นใจกับสินค้าตัวนี้ ดูท่อไอเสียครับยังไม่มีสนิมเลย สนิมนี่เป็นสนิมแบบว่าจอดมากกว่าฮะ สวยแบบว่า ไม่รู้จะติอะไรนะครับลองมาดูครับผมคันนี้ผมผมว่าผมเปิดไม่แพงนะครับห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ อุปกรณ์ที่ท่านจะได้ก็จะมีสองรายการครับดันหน้าผานหลัง ก็ไม้ค้ำ สลุงสลักคันนี้ก็ อยู่ผมก็ให้ไปครบๆอย่างนี้เลยนะครับ อ่าตัวนี้ สามารถชาร์จได้นะครับ สามารถชาร์จแบตเตอรี่เราได้ มองไม่เห็น อ่านี่ฮะ ชาร์จแบตได้ด้วย คันนี้คงไม่ต้อง test แล้วนะฮะ แต่เสียงนิ่มมากเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ฟังเสียงก็ได้ เสียงนิ่มคือรถใหม่ดีๆเนี่ยนะฮะ ปิดตัวนี้ มีการ์ด ใบดันมาให้ด้วยนะครับ ลองขึ้นไปสตาร์ทฟังเสียงให้ดูหน่อย ใช้งานได้ทุกระบบยังใช้งานได้ดีอยู่เลยนะครับเดี๋ยวดูปากใบดัน เบิ้ลหน่อย เสียงยังใสเหมือนรถใหม่อยู่เลยยกใบดันหน้าหน่อย วาง วางเลยแบบยกวางเลยยกวางเร็วอะ โอเค ดับเครื่องเลย นี่ ใบดันเขาซื้อมาคันนี้ก็ยังไม่เคยถอดนี่ดูแหวนรองยังอยู่อยู่เลย แหวนรองอยู่ทั้งซ้ายและขวาเลย ซื้อมาไม่เคยถอดใบดันเลยนะครับคันนี้ ไม่เคยถอดใบดัน จระบียังไม่เคยอัดเลยนะครับดูจาก รอยเนี่ยฮะนี่ไม่เคยอัดจระบีเลย รถถือว่าเป็นรถที่สดอีกคันหนึ่งมากๆนะครับท่านใดหาใช้งานอยู่ อ่าไม่แพงด้วยนะครับคันนี้ นี่ดูสีปากใบดันนะครับ จริงๆสีปากใบดันนี่ เราใช้ไม่เกินเดือนสีก็หมดละคันนี้ มาร์กเดิมอะไรเดิมนะครับยังอยู่ครบหมดเลยนี่ ไม่ได้โดนจระบีเลย ก็จะมีระบบไฟก็ติดครบนะครับเนี่ยมีกรองน้ำมันเครื่องที่เปลี่ยนไป กรองอันนี้ยังมีรอยมาร์กยังเป็นกรองเดิมอยู่นะครับ เพราะว่ากรองเชื้อเพลิง กรองโซล่าเนี่ย จะต้องถ่ายรอบสองร้อยชั่วโมงครับห้าสิบชั่วโมงแรกนะครับ อย่างคันนี้ ห้าสิบหกจุดห้าใช่ไหมอ่ะ ห้าสิบชั่วโมงแรกจะต้องโดนกรองน้ำมันเครื่อง แล้วก็น้ำมันเครื่อง เจ็ดจุดหก ลิตรนะครับ เป็นการเช็ครอบแรก อ่ะเดี๋ยวเอาไปเก็บหน้าบ้านเลยเดี๋ยวให้ฟังเสียงนะครับแล้วก็ขี่ไปเลย สวยสดงดงามครับรับประกันให้ด้วย ทางเรารับประกันเพิ่มให้อีกนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ร้านเราตั้งอยู่ตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สาม นุรถไถมือสองครับ อ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับกับ KUBOTA แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สวยๆครับรับประกันความสวยเลย ขอเก็บ ป้ายทะเบียนก่อน นี่ครับ เล่มผมไปปิดมาแล้วเมื่อ เอ่อวันก่อน นี่ป้ายได้มาสองแผ่น ภาษีเต็มเปี้ย ห้าเจ็ดธันวานะครับ นี่รถมาจาก สุราษฎร์แท้ๆเลย นี่พระโต๊ะ โอเคครับผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ